บอ
เอาบ่
เสียงชัดเจนบ่ครับ สัญญาณบ่ค่อยชัวร์แม่ บ้านเพิ่นก็อยู่ในเมืองอยู่
อยู่ในป่าเนี่ย
บ่
มีอยู่ในป่าดิ ถนนก็ยัง มีไฟเที่ยวดิ
สวัสดีครับผม เฮ็ดขึ้นสูงๆนี่ได้ลูก หน้าพ่อใหญ่
หน่อยเงา
หน้าพ่อใหญ่มันสิ
พยายามให้มีอันนี้อยู่เพราะว่าตอนใส่วิกมันจะได้แบบเป็นพระเอกทั้งจริงไง
อ๋อมันมีชุดจีนอยู่ เอารอบที่แล้วกับมันแต่งมันเด็กรอบที่แล้วใครมาทำผม
รอบนี้แล้วอีกคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
นั่งเมื่อวาน
วันนี้มีช่างแต่งหน้าใช่มาอวดหน่อยเพราะมีช่างแต่งหน้าเพราะว่าเวลามาไลฟ์ก็จะแต่งหน้าเองแล้วทีนี้พี่น้องก็สิถามว่าเอ้าทำไมได้แต่งหน้าเอง ปกติ ปกติเนี่ยคือหมอลำเนี่ยเขาต้องแต่งหน้าเองอยู่แล้วทุกคนต้องดูแลตัวเองนะ ค่าโตมันบ่ได้เพียงพอที่สิมีช่างแต่งหน้าปานนั้น หมายถึงสมัยก่อนนะครับพอพอพอมาตอนนี้จริงๆ คุณเนี่ยเราก็บอกอยู่ได้ว่าแบบหาช่างแต่งหน้าไปเลย กับมือใดมีกะ มือใดมีน้องๆอยู่ไกลๆกะก็ได้แต่งครับมือใดบ่มีกับบ่ได้ก็แต่งเอง กับบ่ยาก ชัดเจนค่ะครับผมบัตรกลุ่มปิดเหมาเหมาเดือนธันวาคมมาแล้วนะครับพี่ๆครับแม่ๆครับ เหมาเหมาเดือนธันวาคมมีวันเขาดาวด้วยนะครับ มีสามสิบเอ็ดธันวาคมด้วยนะครับผม เราจะเขาดาวด้วยกันเห็นบอกเอาไปเอามาปีใหม่หรอแป๊บเดียว
อืม
เอ้ยครับแม่ครับ พี่ๆครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับเหมาเหมามาแล้วเหมาไปเลยขาดตัว เสื้อแฟนมีตของคุณแม่ที่ยังไม่ได้รับหนึ่งตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับบ้านเดี๋ยวผมไปส่งให้นะผมไปส่งให้เองเลยนะครับ เดี๋ยวแถมเสื้อปุริสายไปให้อีกหนึ่งตัวเลย ให้เป็นดอกในฐานะแบบลาซา เฮ็ดแห้งๆหลุดได้ลูกพ่อบ่เจ็บ
อืม
หมายถึงมีตรงหน่อยดีใช่ไหม
ใช่ใช่หน่อย
โอเค
สั่งผม
เวลาใส่อันผมเวลาใส่วิกก็จะแบบนี่ เขากึบไปเป็นของจริงก็ดี
อืม วันนี้แอนอยู่ ที่ขอนแก่นครับเดี๋ยวผมเล่นเสร็จที่อุดรตอนเช้าก็จะกลับขอนแก่น ช่วงบ่ายๆเย็นๆค่อยจะไป เพชรบูรณ์ครับ มืออยู่เพชรบูรณ์แล้วก็ ของใจเกินร้อยเราหยุด เดินทางหนึ่งวันก็จะ ผมก็จะกลับไปขอนแก่นก่อนนะครับ ไปอยู่น้ำเพชรพลอยน้ำแอนอรดีก่อน ตอนเย็น เย็นยี่สิบหกผมถึงจะเดินทาง ตอนแรกยี่สิบหกผมจังสิเดินทางครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยมันอาจจะ ติดติดขัดขัดหน่อยนะครับมันไม่เสถียรเท่าไหร่ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ เมาแล้วค่ะขอบพระคุณครับ วันนี้เล่นที่ไหนอุดรครับผมเล่นฟรีนะครับ งานบุญของผู้ใหญ่บ้าน อภิชาติพลบัวไขนะครับพี่ชาย ทีมงานของคุณคิม ผ้าหมักโคนบัวแดง ผ้าหมักโคนบัวแดงคุณคิมคุณคิมนะครับผ้าหมักโคลนบัวแดงคุณคิม บ้านโน้นกอกอุดรธานีครับเป็นผ่าแบบ ที่จริงบ้านเนี่ยเจ้านายเพิ่นเสด็จหลายพระองค์อยู่ด้วยเนาะเห็นบ่เป็นเป็นหมู่บ้านที่
ถ้ามีคิด
ผ้ามีขิดนะครับเป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ใช่ครับ
ครับ
ที่เอาก็สายบัวมาทำ
เอาสายบัว เอาเอาดอกบัวมาทำเป็นสีย้อม สีย้อมธรรมชาติเมื่อเมื่อกี้อ้ายแล้วก็เอาผ่ามาฝากผ่าไหม มาสามครั้งแล้วนะครับบ้านนี้เพิ่น นับถือกัน ผมนับถือเพิ่นเป็นอ้ายฮักผู้หนึ่งเลย ตั้งแต่ก่อนแต่งงานกับคุณแอนอรดี มาน่าจะครั้งนี้น่าจะครั้งที่สามนะครั้งที่สาม สภาพหน้าเริ่มดีขึ้นแล้วได้อัน
นี่ดีกว่า
ว่างหันเนียนมันช่วงเปิดวงพอไปตากแดดอยู่สารคามทึ่งทึ่งไปเบิ่งเขาจัดสวนอันคาเฟ่อหยังสิแม่
ยอมคน ครับ ถ้ายอมคนอีกพอ
เออทั้งยอมขนเองทั้งตากแดดตากขนตาก อยู่สารคามมันมีมันโดมเนาะมันเป็นโดมสูงมันอยู่ในร่มก็จริงแต่ว่า
มันร้อน
มันร้อนมันอยู่ในโฮมสูงเนาะ แต่ว่าพ่อออกงานดีๆเขาก็ใส่ชีวิตตอนกลางคืนกลางเว้นก็นอนนอนทั้งรถ
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
ฮ้อน อยู่ไก่ไฟเลยพอ
เงียแตกแล้ว
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
มันหอนน้ำไฟตนล่ะ
นี่แหละหอมมีไฟเนี่ย
อืม
สิ่งสวยแล้วนะ ให้พอต้องสวย
<laughs> เฮ็ดโลด ได้คือเก่า เออมื้อนี้สิถ่ายรูป มีกล้องบ่
นี่
เออถ่ายพอนำ กล้องพอก็มี
อืม
พอได้โพสต์ หารูปโพสต์ มื้อนี้มีช่างแต่งหน้าที่สิถ่ายรูปเนาะ ช่วงนี้ร้านมาลองเดอก็คึกคักมากเลยครับผมเพราะว่ามีน้องๆนิสิต นักศึกษาน้องๆมมส และก็ราชภัฏเนาะอาชีวะ ซึ่งแถวนั้น สารคามเนี่ยเพิ่นบอกว่าเป็นเมือง เป็นเมืองสถาบันการศึกษาที่ หลาย บ่แน่ใจว่าหลายที่สุดบ่นะครับแต่ว่าเขาก็ให้ฉายาว่าเป็นตักกศิลานครนะครับก็คือเมืองแห่งการศึกษา เราก็ทำร้านอาหารทำโรงแรมก็เพื่อรองรับนี่แหละครับรองรับ ตลาดกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษา ครับปรากฏว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอยู่ตรงน้องแบบแต่งโตมาชิลมาฉีกแบบ ฟิวผู้สาวผู้บ่าวมากินนมเดี๋ยวจะมีจะเปิดเป็นนมสดด้วยนะครับผมขนมปัง เดี๋ยวมีขนมปังแล้วก็นมสดด้วยครับผม เนี่ยมื้อเย็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีช่วงมี ซุ้มเบียร์ด้วยนะครับมีขายเบียร์ขายอย่างพร้อม นะครับกำลังจะขยายที่นั่งไปด้านหลังนะครับจัดสวนจัดอะไรเอาดอกไม้ เอาไฟเอาอย่างไปประดับตกแต่งเพิ่มด้านหลังที่เป็นที่จอดรถหลังหลังร้านอาหารนะครับ บางคนแบบมาเป็นส่วนโตเนาะเพราะว่าในส่วนของห้องอาหารที่เป็นห้องแอร์นะครับห้องคาเฟ่ มันก็ค่อนข้างที่สิ ถ้าคนเข้าไป สี่ห้าโต๊ะก็ก็เต็มแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นส่วนตัวนะเวลามีเรื่องอะไรที่คุยกันกันสิอาจสิบ่สะดวกเขินๆแน่น้อยหนึ่งก็เลยแบบไปจัดด้านหลังนะช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้ว ครับไปแวะเวียนด้วยครับ บ่แม่นแค่นี่เลยครับก็พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนั่นแหละครับได้ทุกเพศทุกวัยทุก feel ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุก moment เลย ไปที่ร้านมาลองเดอนะครับมหาสารคามนะ ร้านกาแฟและร้านอาหารของแอนอรีและบอยศิริชัยนะเราก็จะมีร้านนมด้วยนะครับทำขนมมีขนมด้วย ถ้าไปเรียนมมสจะไปโรงแรมใช่ครับโรงแรมก็ไปได้เลยโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารอยู่ด้วยกันครับ กด ค้นหาใน จี พี เอส นะครับ Google Map ได้นี่ก็คือแบบพิมพ์หา The Boss Green Hotel หรือ ร้านมาลองเดอร์ก็ได้นะครับอยู่ติดกันอยู่ด้วยกัน ร้านอาหารจะอยู่ด้านหลังโรงแรมครับช่วงนี้โรงแรมเต็มอย่างน้อยก็มีลูกค้าโรงแรมนี่แหละไปกินข้าวช่วงกลางวันช่วงเย็นนะครับช่วงมื้อเย็น เปิด